สวัสดีครับพี่ๆนักตกปลาวันนี้เราอยู่กันที่วิภาวดีนะครับผม มาตีปลาช่อนนะฮะ ลองดูนะครับ เมื่อวานหลุดไปตัวเงี้ยแหละ เราจะเอาขึ้นเลยโอ้โห หลุดเฉยเลย มันติด ไม่เต็มปากนะฮะ นี่ก็เลยจะมาแก้มือฮะ วันนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะแดดยังเปรี้ยงอยู่เลย โอ้มีตัวฮะ น้ำตื้นมากเลย เริ่มหิวข้าวนะครับ เสร็จจากนี้ก็คงจะไปหาข้าวกินก่อน ตรงนี้ผมเคยโดนกัดอยู่ตรงแถวแถว กอผักบุ้งตรงข้างหน้านี่แหละ แล้วก็ วัดไม่ติดนะแล้วก็ไม่เคยกัดอีกเลยครับซ้ำเท่าไหร่ก็ไม่กัด มีอยู่ทีนึงมันกัดแต่ว่า กัดแล้วก็โดดถุยเหยื่อนะ มีไซส์เลยนะฮะไซส์ดันโลเลยเห็นโดดขึ้นเห็นตัวเลย ตอนนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ลองไล่ๆดูนะ เฮ้ยนั่นไงครับกัดแล้วฮะกัดแล้วฮะ ปล่อยเลยครับปล่อยแล้ว โหยาวๆเลยครับ คาย หนูคายนะฮะ โอ้ ได้ฮะ ตายก่อนว่าแล้วมันต้องมีตัว เดี๋ยวซ้ำเอาใหม่เอาใหม่ฮะ โอ้ ที่ยืนนี่ก็ต้องยืนแบบ เฉินหลงเลยนะครับทรงตัวนี่ต้องดีนะ กัดอยู่ในหญ้าเลยนะฮะ มันต้องเสี่ยงวัดแล้วถ้าเกิดกัด กัดในหญ้านี่วัดยากมากเลยนะฮะ ต้องเสี่ยงวัดอย่างเดียวเลยฮะ ที่วัดเต็มข้อเลย เหยื่อ ปลิวขึ้นถนนเลยนะฮะ ดีไม่มีรถนะฮะ ยังโชคดีอยู่ โอเค เดี๋ยวลุยต่อนะฮะ ผมว่าน้ำมันเหมือนน้ำตายอะครับ ปลาแบบเหมือนมันน็อกน้ำมันไม่ขึ้นเลยอะครับ ปกติจะมีขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ้างอันนี้ไม่มีขึ้นเลยครับ น้ำก็ไม่ได้ดำนะฮะทำไมมัน ไม่มีปลาแฮะ กัดแล้วครับกัดแล้วนะครับ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วนะครับ โอ้โหสายใหญ่ด้วย โอ้โหสายใหญ่ด้วยนะครับ โอ้โห มาแล้ว โอ้โห ดันโลครับตัวนี้ โอ้โห เอาจนได้นะฮะ นี่นะฮะ ผลงาน เหยื่อคิงฟล็อกนะครับ โอ้โห กัดเต็มๆเลยนะฮะ เต็มคำเลย โอ้โหสวยงามนะฮะ โอเคเดี๋ยว ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปก่อนนะครับโอ้โหเนี่ยฮะเต็มคำเลยนะครับ ยอดเลยนะฮะ โอ้โหหามานานแล้วเนี่ย ปลาช่อนกทมนะครับ โอ้โหไซส์สวยมากครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับ น้ำมันค่อนข้างตื้นนะฮะ อุ้ยกัดกัดกัด ตัวเล็กนะฮะ โห มีไล่กัดด้วยฮะ ลองทีลองที กัดให้เข้าดิน้อง เฮ้ย โอ้โหมี ตามมาถึงนี่เลยนะฮะ โอ้โหนี่ครับ มาแล้วครับ อือหือ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้ม นี่นะฮะ โอ้โหกัดใกล้ๆเลยนะฮะ ไซส์โอเคเลย ได้เลยครับตัวนี้ โหกัดใกล้มากเลยฮะ กัดอย่างโหดด้วย โห คิงฟ็อกทำงานอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ที่คันที่ใช้ก็เป็น Daiwa Vendetta X นะครับ ครับ อันนี้คันที่ใช้ก็เป็น Daiwa Voletta X 662 MB นะครับ weight 66 นะฮะ รอกก็เป็น Daiwa Alpha Air 2020 สายยามะโตโย PE 1.5 นะฮะ โอ้โหเหยื่อ King Frog นะ Rubber Frog ทำงานอีกแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ได้มา 2 ตัวนะครับ ก็เป็น 2 ตัว ประมาณ 2 ตัวโลได้นะ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Pro Fishing Street ได้นะครับแล้วพบกับผมเจมส์ Pro Fishing Street นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ